สวัสดีครับผมช่างกล้าชลบุรีครับผม ประวัติคร่าวๆผมช่างกล้าชลบุรีก่อนที่จะมาเป็นช่างกล้าชลบุรีก็ชอบในแนวรถแต่งรถซิ่งอะไรเงี้ยครับพอดีไปดูการแข่งขันตอนสนามคลองห้าเปิดใหม่นะช่วงแรกพอดีมีโอกาสเรามีรถความเร็วทีนี้เราก็แต่งกับนจิตรวมช่างกับพวกพี่บอยฟิล์มบอยเอ็มไอเอ็กเนี่ยครับแล้วก็พี่จิว หลังห้าเราเงี้ยครับทีนี้พอเราแต่งไปมาเราก็พัฒนาตัวเองครูพักรักจำ ทีนี้เราอยู่ชลบุรีอ่ะชลบุรีเป็นเมืองที่ เป็นจังหวัดที่เขาเรียกอุตสาหกรรม มี วัยรุ่นเยอะมีเงินสะพัดหน่อย ทีนี้เพื่อนๆก็มีรถหลายคนกันอย่างเงี้ยเราก็เริ่มทำเริ่มแต่งพอเริ่มแต่งปุ๊บสนามแรกๆเราก็เริ่มแข่ง ที่สนาม ระยองพีระ ทีนี้พอเราไปแข่งพออะไรก็ติดอันดับบ้างอะไรครับพอติดอันดับปุ๊บเราก็เริ่ม เข้าสู่สี่ร้อยเมตรครับ เทพนครคลองห้าอย่างเงี้ยบ้างครับ นะครับก็เปิดร้านมาก็ช่วงปีห้าสาม ครับผม
อะไรที่ถึง ตัดสินใจมาเปิดร้านนะครับพี่
บางอย่างที่เรา ทำรถ กับที่ต่างๆเนี่ยมันไกล เราก็ต้องช่วยเหลือตัวเองเวลารถมีปัญหาทีนี้ช่วยเหลือตัวเองปุ๊บเป็นการที่เรารื้อเองทำเองแล้ว พอเราเราก็มีเพื่อนที่เป็นช่างเป็นอะไรบ้างเงี้ย ทีนี้แต่เรารู้สูตรแต่งอะไรแต่งเราก็พัฒนาตัวเองครับมาเปิดร้านเริ่มจากการชักชวน ของพี่บอย เอ็ม ไอ เอ็กซ์ เนี่ยครับ ก็ชวนเปิดขายอะไรขายอะไรเงี้ยบ้างครับเขาเรียกอะไรใส่ท่อใส่กล่องเพราะเราอยู่ อี ซี ยู อยู่แล้ว อี ซี ยู Shop เราก็ใส่กล่องใส่อะไรเงี้ยโดยการใส่ค้าใส่อะไรเราก็เริ่มมาทำเครื่องทำอะไรต่างๆครับ modify ต่างๆ
จุดเริ่มต้นกับ Racing Mania ครับ
จุดเริ่มต้นกับ Racing Mania เริ่มแรกเลยย้อนไปตั้งปีหกหนึ่งเมื่อประมาณเจ็ดปีที่แล้ว ผมได้มีโอกาส ร่วมงานผมอยู่เมืองชลผมร่วมงานกับทางโตโยต้าศูนย์โตโยต้าเมืองชลอยู่แล้วครับแล้วก็ได้คุณบาสที่ชักชวนจากโตโยต้ามอเตอร์แล้วก็ผู้บริหารต่างๆก็เริ่มทำ Racing Mania แรกๆรู้สึกว่ามันเป็นอะไรแปลกใหม่ที่ร่วมงานกับโตโยต้าจากวันนั้นมาถึงวันนี้เริ่มแรกเลยที่บางแสนโตโยต้าร่วมกับ อี ซี ยู ทีนี้ก็ทำโปรเจกต์ออกมา ทำโปรเจกต์ออกมาเริ่มแรกเลยคือ Big Six หกคันแรกที่ทำรถ drag ออกมานะสำหรับรีโว เออผมก็หนึ่งในนั้น แล้วมาวันนี้จากวันนั้นหกคัน <laughs> มาวันนี้จะเป็นร้อยแล้วก็รู้สึกว่าการเปลี่ยนแปลงเยอะแล้วก็สำหรับลูกค้า ในโตโยต้าทางร้านช่างกล้า ก็เยอะขึ้นเพราะกลายเป็นเราเป็นหมอทางโตโยต้าไปแล้ว การพัฒนาเครื่องยนต์จากวันนั้นถึงวันนี้ ก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะครับจากวันนั้นเราก็ยังเป็น อีก step หนึ่งที่ยังใช้งานก็ ห้าร้อยม้านะสนามแรกก็ห้าร้อยม้าแล้วทุกวันนี้ก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆเป็นแปดร้อยเป็นอะไรเงี้ยครับพัฒนาขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ body รถอะไรต่างๆเงี้ยมันก็เปลี่ยนพอความแรงมากขึ้นแรงม้ามากขึ้นแรงบิดมากขึ้นการทำระบบ body ระบบ aerodynamic อะไรต่างๆมันก็ต้องตามกันไปครับผม
ผลงานในสนามแข่งเป็นไงบ้างครับ
ก็มีทั้งสมหวังมั่งและก็ไม่สมหวังมั่งแต่ก็ มีที่หนึ่งที่สองที่สามก็มีวนอยู่เนี่ยครับผมแต่คำว่า Super Revo อ่ะมันเริ่มจากทีแรกแล้วเราต้องการให้มัน ให้มันหกคันที่ออกมาเนี่ยให้มัน เหนือให้มันรู้สึกว่ามีพลังซูเปอร์เลยอะไรเงี้ยครับเลยเป็น Super Revo แต่การพัฒนาจากวันแรกมาวันเนี้ยมันก็ตามขึ้นมาเรื่อยๆอย่างเราแข่งสี่ร้อยสองเมตรเนี่ยเราเริ่มแรกจากเวลาสิบเอ็ดทุกวันนี้ก็มาเลขแปดกันแล้วอะไรเงี้ยครับ
และในส่วนของรถช่างกล้า
รถผมก็ ส่วนอันนี้ก็ยัง ก็คิดว่าจะให้เห็นแปดเลยครับมันส่วนมากมันก็มีปัญหาความสมบูรณ์ความพร้อมเพราะเนื่องจากบางทีลูกค้าเราเยอะ บางทีเราก็ทำไม่ทันหรืออะไรเงี้ยครับทำในในตัวรถอย่างเงี้ยครับ ความพร้อมเกิดปัญหามั่งอุปสรรคมั่งครับ
ความสนุกของรุ่นนี้ฮะ
ความสนุกของรุ่นนี้ มันการที่เราไปเจอเพื่อนนักแข่งมันก็สนุกแล้วเอาความจริงแหละ มันใช้ว่าความสนุกไหมมันคือการวัดความสามารถตัวเองมากกว่าว่าเรา ความสามารถจะไปแค่ไหนเราคิดค้นเครื่องยนต์หรือคิดค้นอะไรต่างๆเกี่ยวกับการ modify ไปแค่ไหนครับผมการ Racing Mania รูปแบบการแข่งขันต่างๆทุกวันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่า เขาดีมาตั้งแต่ทีแรกครับตั้งแต่ผมแข่งเริ่มแรกในการ support ในการมันเป็นรูปแบบใหม่ๆสำหรับผมนะในที่ผมแข่งรถมา หนึ่งเลยอะเรื่องค่าสมัครผมตั้งแต่ปีแรกไม่มีการเสียจนถึงปัจจุบันค่าสมัครก็ไม่มีเสียละ เงินรางวัล การสื่อต่างๆมันเป็น รูปแบบที่ที่ที่ดีแล้วก็คนสามารถผู้ชมทางบ้าน หรือผู้ชมในสนามเข้าถึงได้ง่ายไม่มีการปิดกั้น ผมมองว่ามัน เยี่ยมอะ <laughs> ไม่รู้ไงผมว่ามันเยี่ยมดี
ครับผม ในส่วนของ Super Revo ครับเอ่อเรา modify อะไรบ้างที่จะเตรียมความพร้อม Souped Up
สำหรับสนามเนี้ย ผมก็ได้เปลี่ยน body ใหม่ ไอ้ body ข้างนอกเดิมแต่โครงสร้างใหม่ทั้งใหม่หมดเพราะอันเดิมมามัน มันคือการทดลองมาอะไรมาตั้งแต่เริ่มแรกแล้วส่วนเครื่องผมก็ได้การ up ใหม่ โดยการ ขยายความจุ ได้ up เทอร์โบ ได้ up ระบายความร้อนอย่างพวกอินเตอร์น้ำอะไรต่างๆเนี่ยได้ weight น้ำหนักใหม่ครับผม
เวลาเป็นไงบ้างครับสนามนี้
ก็ทำให้ดีที่สุดอะครับมันยังมันเขาเรียกอะไรยังไม่ได้ซ้อมยังไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็ยังตอบไม่ได้ แต่ คิดว่าต้องต้องดีกว่าเดิมครับสำหรับครั้งนี้มันเป็นการแข่งกับ Souped Up จะไม่มีการ battle ร้านช่างกล้าก็ก็จะเตรียมความพร้อมให้มากที่สุดแล้วครับก็เดี๋ยวที่หน้าเราจะไปลองดูส่วนเรื่องการขึ้น body ใหม่อันเนี้ยทั้งหมดเนี้ย อาทิตย์หน้า ก่อนถึงงานแข่ง เราก็จะมีการไปซ้อม หนึ่งเลยซ้อมดูเรื่องระบบช่วงล่างคนขับให้เข้ากับรถ แล้วก็ไปดู step ที่เราขยับขึ้นในเครื่องยนต์อะไรต่างๆเนี่ยครับ
ครับผมฝากถึง เอฟ ซี หน่อยฮะ
ก็ยังไง งานแข่ง Souped Up นี้เดือนหน้านี้ก็ฝากถึง เอฟ ซี ช่างกล้าชลบุรีหรือ ผู้ที่ชื่นชอบ ใน Super Revo หรือโตต้าอย่างเงี้ย ก็ไปดูกันได้ครับ Souped Up เดือนหน้านี้ครับผมวันที่ห้าถึงวันที่เจ็ดแล้วก็ที่สำคัญเลยฝากเชียร์ ช่างกล้าชลบุรีด้วยครับ ก็ฝากถึงคู่แข่งก็ ให้เต็มที่กันแล้วนะครับอย่าพลาดครับ ที่เด็ดของคันนี้ก็ เอาไว้เจอที่สนามครับเพราะว่าผมได้การปรับแต่งใหม่เรื่อง body เครื่องยนต์ ก็ต้องมีทีเด็ดให้ดูเหมือนกันครับแต่ขออุบไว้ก่อนช่องทางการติดต่อร้านช่างกล้าครับผมก็ฝากด้วยครับ Facebook ช่างกล้าชลบุรีส่วนเพจก็ร้านช่างกล้าชลบุรีครับเผื่อเพื่อนๆสนใจจะแต่งรถเราทำเกี่ยวรถยนต์เกี่ยวทำทุกอย่างครับเผื่อทักทายมาสอบถามกันได้ครับผม ส่วนเพื่อนๆ search ใน Google ว่าร้านใหม่ช่างกล้าชลบุรีก็เจอแล้วครับผม
ครับผม
ขึ้นในหมุดเลยครับห้า หก เจ็ดธันวานี้งานใหญ่ Racing Mania Souped Up ครับผม สองพันยี่สิบห้า ก็เชิญชวนเพื่อนๆ หรือผู้ที่ชอบชื่นชอบความเร็ว ก็ไปเจอกันได้ที่สนามคลองห้าหรือดูทางช่องทาง Racing Mania ครับผมฝากเชียร์ช่างกล้าชลบุรีด้วยครับผมขอขอบคุณสปอนเซอร์สำหรับเจ้า Super Revo คันนี้นะครับ คนแรกเลยครับผมท่านแรกเลยก็ต้องโตโยต้าครับผมแล้วก็ขอบคุณโตโยต้าเมืองชล ขอบคุณพี่ๆน้องๆในวงการตาพิเชษยนต์พี่แจ็คมายแพทย์บอลบุ๊กสุพันธ์พี่เบิร์ดหลังห้า แล้วก็ พี่ๆอีกอีกหลายๆท่านต่างๆลงกึงเอยเทอร์โบพี่หนุ่มเทอร์โบสำหรับที่ เป็นสปอนเซอร์ให้สำหรับทางผมและที่สำคัญ จี แอนด์ จี ครับผม ฝากติดตามด้วยครับ ฝากขอบคุณด้วยครับ